ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะกับรางวัล Girl Love แห่งปี
Go Love
ซีรีส์แห่งปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซีรีส์แห่งปี
ใช่ค่ะ
ไงบ้างคะ
ตื่นเต้น
ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ทั้งดีใจที่รู้ว่าใจซ่อนรักได้ได้รางวัล
Best
Best GL Series of the Years นะคะ
GL Series
ก็ขอบคุณทุกคนที่ทุ่มเทให้กับใจซ่อนรักนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางช่องสามแล้วก็ขอบคุณพี่ดิวที่คอยดูแลพวกเรา
ใช่ค่ะรวมถึงขอบคุณแฟนคลับด้วยที่คอย support พวกเรามาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ ก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนเลยใช่
นอกจากนี้แล้ว
ดีใจมาก
ไม่ได้จบแค่ใจซ่อนรักของเราสองคนต่อไปของเราด้วย
เพียงเธอค่ะ ซีรีส์เพียงเธอ
ค่ะ
Only You the Series ค่ะ
ใช่
ก็จะเป็นเรื่องถัดไปของพวกเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉายทางช่องสามค่ะ สามารถติดตามชมได้ทางช่องสามเร็วๆนี้ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายทำแล้วค่ะ
อ่า
ก็ฝากด้วยนะคะ
ไม่ได้เปิดกล้องเนาะ
ยังค่ะ
ยัง
ได้แล้ว
ยัง
แต่ว่าที่เพิ่งสดๆร้อนๆเลยเพิ่งโดดลงมาจากเวทีเอสของกราฟ
ของพี่กัฟ
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อตอนบ่ายๆเพิ่งไปร่วมเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอะไรเขา
เออ
คอนเสิ
คอนเสิร์ตเลยใช่ไหมเพราะว่าเขาร้องเพลงเยอะมาก
ร์ต yes พี่กัฟร้องมันยี่สิบกว่าเพลงซึ่งแบบโหดมาก
คือ
แล้วก็คือแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราได้เป็นหนึ่งใน
เออ
guest ของพี่กัฟก็ดีใจเพราะก็รู้จักกันมานานเนาะวันนี้ได้ร่วมงานกันอีกรอบหนึ่งก็ดีใจ
เออ
ใช
เขาจีบเราขึ้นเวทีนานไหมคะ
่
ไม่นะเขาจะเอาขึ้นไปทีเขาวันนี้เราก็คุยดิวเลยใช่
ไปเลย ไปเลย
คืออยากขึ้นมากเคลียร์งานเพื่อที่จะคือเราทั้งสองคน
หาเคลียร์ ใช่
คือคือเคลียร์งานเพื่อที่จะแบบ
ขึ้น
ขึ้นคอนเสิร์ตให้กับคุณกับเขานะคะ
เพราะว่าแบบรักคุณกัฟจริง ๆ เคยเล่นด้วยกันในเทวพรหมอะค่ะดวงใจเทวพรหมตอนเราอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นพี่ชายที่อันนี้มากก็แบบอยากช่วยแบบอยากไปเป็น guest มาก
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งเมื่อกี้แบบตกใจกับบรรยากาศพอก็คือถูกความ
อบอุ่นมากอะ
คือคักอบอุ่นมากก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในคอนเสิร์ต
เออแล้วเป็นไงคะกับเมื่อกี้นี้กับโชว์กับพี่กราฟเป็นไงคะสุดสุดมันเลยนะ
สนุก พี่ครับมันมากเขาร้องแบบร้องมันแล้วก็ joy กับ joy กับตัวเองมากๆ joy กับแบบคอนเสิร์ต
ใช่คือแบบ energy ในคอนเสิร์ตมันแบบมันสูงมากครับเพดานนะคือเราเข้าไปเราก็รู้สึกถึงแบบ
อ่า
energy ที่มันแบบบวกมากๆเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยของพี่กราฟอะค่ะ
ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆที่จำว่าพี่กัฟเขาแบบไม่หลุดเพลงเลยนะแต่แรกอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเห
ใช่
คือเราเขาไม่รู้เลย
รอนางไม่หลุดเลยใช่ปะ
ใช่ไม่หลุดเลย
เอาคนทำหลุดคือเราเอง เอาไม่ใช่
เอาจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ค่ะยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ไม่หลุดเนาะอ๋อก็นั่นแหละเราก็เซอร์ไพรส์กับ ครับเหมือนกันไม่คิดว่าเขาจะร้องเต้นขนาดนี้เอาจริงๆเป็นคน
ใช่นาง
เขา
หนึ่งที่
โหดมาก
ก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันใช่ไหมเขาก็เซอร์ไพรส์เรา
เขาก็เซอร์ไพรส์เราเพราะเราก็ไม่ได้ซ้อมอะไรใดๆแต่ว่าแต่ว่ากับคือซ้อมซ้อมหนักมากก็คงซ้อมหนักมาก
ใช่
แต่แต่ ลงมางานนี้เลย
แล้วก็โดดมางานนี้ต่อใช่
เมื่อกี้ตอนเสียงประกาศนี่คือข้างนอกเสียงดังมากแบบแฟนๆโอ้โหกรี๊ดดังสุด
ใช่ก็ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ ไม่ว่าจะเราจะอยู่ที่ไหนเขาก็คอยมาเป็นกำลังใจให้เราตลอดใช่น่ารัก
ๆแล้วขอบคุณเจ้าความรัก
ค่ะต้องขอบคุณเจ้าความรักด้วยค่ะ ที่มา support เราเนี่ยเต็มไปหมดเลยรวมถึงข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
พี่หลิงพี่ออมขา
ครับ
ขอกล้องนี้หน่อยนะลูกนะขอขอขอกล้องนี้เราหน่อยหนึ่งสองสามขอบคุณ
ตรงกลางอีกอะไรก็ได้ด้านซ้ายหนึ่งทีด้วยนะขอได้
เลยลูก
อ่า